สี่สิบแปดโวลต์หกร้อยวัตต์นะคะ นี่นะ ดูที่มอเตอร์เลยนะเป็นมอเตอร์รถสามล้อนะคะ
มอเตอร์ สามล้อนะ
หมุนเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูท้าย เดี๋ยวมาจบท้ายคลิปนะคะ ว่าอะไรเสียบ้างนะคะ ลูกค้าส่งมาทั้งชุดแบบนี้เลยนะคะ
ถอยนะครับ ตัวนี้เกียร์ถอยนะครับ
ตัวนี้เกียร์ถอยนะ จะมีเสียงด้วยเนาะ เพราะว่าถ้ารถสามล้อนะ ถ้าถอยจะมีเสียงนะคะ โอเค
ก็
เดินหน้าใช่ไหมคะ
อ่า เกียร์หนึ่งสองสามนะครับ
เกียร์หนึ่งสองสาม โอเค อีกทีหนึ่งค่ะ ปรับเกียร์อีกทีค่ะ ไปหนึ่งใหม่อีกทีค่ะ
อันนี้ขึ้นหนึ่งนะครับสอง
หนึ่ง สอง
สามนะครับ
โอเคค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปด
ส่วนเกียร์ถอยก็อย่างนี้นะครับ
ู
มันจะดังหน่อยนะ
นี่เกียร์ถอยก็หมุนนี่ค่ะ โอเค ใช้ได้ค่ะ ถอยหลังก็ใช้ได้นะคะ โอเค โอเคค่ะ
ทีนี้ก็ สายก็จะแบบนี้เลยนะครับ สายนะครับ จะส่งไปให้ เอฟ ซี แบบนี้เลยนะ
ส่งไปทั้งพวงแบบนี้เลยไม่ถอดเนาะ ไปถึงก็ติดตั้งตามที่เดิมได้เลย
ไม่ถอดนะครับ
หรือถ้า เอฟ ซี จะถอดก็ให้ถ่ายรูปไว้ก่อนจะได้จำได้นะคะ
สายไฟที่จะเข้าก็คือ B บวก B ลบตำแหน่งนี้แค่นั้นนะครับ สีแดงนี้นะครับ แดงดำเข้ากล่องแค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือไฟเส้นเล็กนะครับ เข้าปลั๊กนี้นะครับ ก็อยู่ที่ตัวรถอยู่แล้วนะครับ ชุดนี้นะก็แค่นี้เองนะครับ
ของใครที่ มีชุดแบบนี้เลยนะคะนะคะ สี่สิบแปดทับหกสิบโวลต์นะคะหกร้อยวัตต์นะคะก็
ตัวนี้ก็ กันขโมยก็
ต่อกล่องแบบนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะให้ช่างทองไล่สายกล่องอีกทีหนึ่งนะคะ
กันขโมยก็ใช้ได้นะครับ
นะคะ
นี่นะครับ
นี่ค่ะ เทสให้หมดแล้วนะคะ ต่อกล่อง
ก็ต่อแบบนี้เลย
สายกล่องมีเส้นไหนบ้างคะ
สายกล่อง สายที่จะเอาไปพอไปถึงก็เอา B บวก B ลบเข้าตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ไปเสียบปลั๊กที่เดิมนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กที่ทำเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเอง
อ๋อ เดี๋ยวช่างจะดึงออกเนาะ สายนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับสายตัวนี้
ถูกไหมโอเค
แต่ว่า B บวก
ตรงนี้อยู่ที่ตัวรถนะคะ
B ลบ สี่สิบแปด โวลต์ก็เข้าตรงนี้เลยแค่นั้นเองนะครับ
สายมอเตอร์อยู่ตรงไหนคะ
สายสายมอเตอร์ไม่ได้ถอดครับ พอ test หน้างานเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
พอไปถึงนะครับ test หน้างานเรียบร้อยก็ค่อยแยกชิ้นส่วนนะครับ แยกชิ้นส่วนนะ แยกชิ้นส่วนนะครับ ส่วนนี้นะก็ ตอนนี้กันขโมยอยู่นะครับ แล้วเราเปิด เดี๋ยวนะ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวกันขโมยอยู่นะ เราต้อง อ่านี่นะ
อ่า
โอเคกดล็อก
โอเค เดี๋ยวช่างสรุปนะคะ ตัวนี้ที่ เอฟ ซี ส่งมาอะไรเสียคะ
ก็จะมีคันเร่งนะครับคันเร่ง
นี่คันเร่งเดิมค่ะนี่
แล้วก็สายกลางนะครับก็ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
คันเร่งเดิมเสียนะคะ เปลี่ยนคันเร่งนะคะ แล้วก็สายกลางนะคะ แล้วก็เปลี่ยนปลั๊กนะคะ
อ่า คือกล่องเดิมนะครับ
เสร็จเรียบร้อยนี่คือกล่องเดิมลูกค้านะคะ
ก็จะส่งกลับ
ก็จะส่งกลับนะคะ กล่องใหม่ลูกค้าก็ส่งมาเหมือนกันค่ะ ลูกค้าซื้อกล่องใหม่ส่งมา ให้รีเซ็ตระบบให้นะคะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งแล้วจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูช่างทองแพ็คลงกล่องอีกคลิปหนึ่งนะคะ ใครที่จะส่งมาก็แพ็คเหมือนในคลิปได้เลยนะคะ แต่อยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาคลิปเนาะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ส่วนใครสนใจจะส่งซ่อมเหมือนเดิมค่ะที่โปรไฟล์นะคะ มีช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถแอดได้เลยนะ แล้วก็ส่งข้อมูลทั้งหมดมาเลยจ้า